ถือไฟเลย
ถือแล้ว
ใครก็ได้ถือ
ไปเลยเฮียอย่างเงี้ยอะไร
หลังอ่ะ
เฮ้ย เอาเฮีย ถือไฟ
ไป
ไปดิ
ไป
เฮีย
ไป ไปดิเฮียมันติดนะเนี่ย
รู้มันเนี่ยมัน
ไฟลงไปก่อน
ปล่อยไฟ
ลงมารีบลงมารีบลงมาเร็วเร็ว
เออ เดินไปดิพี่หยองพี่ป๋องพี่ป๋อง
กระป๋องไฟ
ต่อแถวเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้โผไอ้คุณลงจากหัวกูกูยืนไม่ได้ ไอ้ดอก
เฮ้ยต้องตีต้องตีตีตี ตีนี้ตีนี้ตีตีเลย ตีเออตีอีกตีอีกตีอีก เฮ้ย เชี่ยตกใจ อย่าเลิกตีนี่น้ำกู
ตี
โอ้ยอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยหน้ามันแหก
ไปหน้าเฮีย แม่เฮีย ยิ่งอยู่นานยิ่งเจอนานนะเฮ้ย
เฮ้ยมึงก็น้อง
ไปดิ
ไปดิ
เฮ้ยไปดิ
ดูหน้ามันดิ
เออมาแล้ว มา
ไป
วิ่งเข้ามาเร็วเร็วเร็วเออเฮ้ยกูจะกลัวแม่ง
เอาไอ้เหี้ยติด
เอาดิ โนคลิปมาเออ มาเฮ้ยคราวนี้คนอื่นนำตั้งคนหนึ่งตามเองไอ้
กูนำมาแล้วรอบนึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา เฮ้ยไป
ไม่น่าสงสารมึงอะติด
เร็ว ไอ้ดอนไปดู โหเสียงแม่งกูตามติดมึงมึงต้องห่วง
เอาอยู่ไหนกัน
นี่ตามตูดเลยดิกูตามที่ดอนอย่างเดียวเลยเฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยคุณ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึง
ไปเร็ว
โอ้ย
ทางไหนวะ
โอ้
ทางนู้นทางนู้นมีรอยเลือดอะไรแล้วรอยเลือดอะ
600ได้ไหมเนี่ย
ไม่
640คูณ480เลยปรับจอเล็ก
เฮ้ยใครจะลงไปก่อนวะ
เฮียมือลง
กูอีกแล้วเหรอ
คนถ่ายลง
คนถ่ายพ่อ
คนถ่าย
ไปแล้วล่ะ ไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ดอท
ติด ติดติดเอ้ยไป
ว่าไงวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วคุณเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เฮ้ยเฮ้ยเห็นหน้าเห็นหน้ารอยอยู่อะเชี่ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
เอ้ามึงยิงไปทำไม
นั่นอะ
เฮ้ยหายไปแล้ว
หายไปแล้วอ่ะเฮ้ย
พี่ป๋องครับพี่ป๋องพี่ป๋องเห็นแล้วพี่ป๋อง
เฮ้ยต้องแยกกันแล้วอ่ะ
เข้าไปเลยครับ คนไทยเข้าไปก่อน
ไอ้ดอทดอทเข้า
เหี้ยเลย
ไม่มีอะไรเลยเฮียเข้าไปดูดิ
ไปไปทางนู้นทางนู้น ไปไป ขวาซ้ายร้ายดี
ขวาซ้ายร้ายดี
ไปไหน
ออกเกมมาดีสุด
ไม่ออกเลี้ยวขวา
ไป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 ฮะ
เฮ้ยเร็วๆดิเร็วดิ
ซ้ายซ้ายเฮียมือไป
ขวาขวาขวาไปขวาเลย
ซ้ายดีซ้ายดี
เฮ้ยมึงตามติดกูเลยดิเหี้ยเดี๋ยวมันว้ากู
แล้ว
ติดกันแล้ว
ไป
เฮ้ย เฮ้ยตกใจอยู่เลย
วะ โหทางยาวอย่าง
ทำไมมันมืดจังเลยวะ
มันมืดอ่ะไฟมึงอะอยู่ไหนเหี้ยโอ้นี่ไฟมึงเหรอเนี่ย
ไอ้แหลม
ตรงนั้นน่ะเห็นปะแหลมตันแหลมตัน
แหลมตันไม่ดีต้องพานาโซนิก อะไรอ่ะ
ตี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 
เฮ้ยตี
ตีที่พนักงานงัดอ่ะ
เฮ้ยทางนั้นมีอีกทางนึงอ่ะ
เออว่ะไปทางนู้นกูโง่เลยเนี่ย
เฮียมือ
เนี่ยใช่เลยตรงนี้เอาว้าวชัวร์
ไปไป
ไปสิไป
นี่มึงนำกันบ้างดิ
ไปไป พวกผมจะนำเฉพาะทางแยกเว้ย เฮ้ยเฮีย
ไม่มี
หลังคุณเมื่อกี้เนี่ย
อะไรวะเห็นมีอะไร
นี่ทางนี้เปิดละ
เอ้าไอ้เหี้ยมึน
เดินไปดิ
ไปออกนำเลย
มันลงมานำอะไรไป
โดนหลายรอบแล้วพอ
โอ้โหคน
เฮ้ยไปเอาไฟดิออกไปเอาไฟดิ
นี่ไฟอ่ะ
ไฟออกไปเอาไฟดิ
ไม่เอา
โอ้อี
เฮ้ยตีตีนี่ตี อะไรอะไร เห็นอะไร อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
เย้
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยอย่าไปทางตรงกลางผมจำได้
เฮ้ยตรงนี้เปิดอ่ะไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เหี้ยเดี๋ยวแม่งโผล่อีกสัตว์เอ้ย
กูทิ้งไฟเรียบร้อยไม่เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหคนหลอนเลยเดี๋ยวแม่งโผล่มาจากไม้ไอ้เหี้ยตีตีไม้ตีไม้
ไม่มี
เฮ้ยไฟหายออกไฟ
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยผ่านโชว์เฮ้ย เออยิงไฟนะ
เฮ้ยติดไฟ
ติดไฟติดไฟ
ติดไฟ ติดไฟ
อะไร
เปิดประตูดิ
เฮ้ยไม่มีอะไรแล้วเว้ยตอนเนี้ยไปเข้าไปเลย
ไม่
เออเข้าไปเลย
Stop เฮ้ยอะไรอะ Stay in the light
เฮ้ยมึงเข้าไปหน่อยดิเฮ้ยกูติด
นี่
โต
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เชี่ยแล้วไงทีนี้
เฮ้ยกด ลองกด E ที่สเตย์นี่ดิ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
มาแล้วเหี้ย
ทางยาวด้วย
อ้าว เอาไฟไปก่อนดิไฟน้ำร่อง
ไฟ
โอ้ทางยาวด้วย
เอาไอ้เหี้ยไฟ
เหี้ยเสียงแม่งน่ากลัวเฮ้ยอย่าเหี้ยอย่ามาตีกูดิสัส ไปเลยไปด้วยกันเราต้องเดินไปด้วยกันไปด้วยกัน
เราจะก้าวไปด้วยกัน